เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะ และ Genshin Impact นะครับผม วันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงตัวหลักนะครับ ที่ผมใช้เล่นประจำนะครับ มันสามารถไปได้ทุกที่เลยนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีน้องนักธนูสายฟ้าคนนี้นะครับผม หลายๆคนนะครับน่าจะพอรู้นะครับว่าเก่งขนาดไหนนะ แต่วันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ มันจะมี combo ที่ผมใช้ประจำนะฮะ แล้วก็ใช้เล่นได้ยาวๆเลยครับ ตั้งแต่โลกหนึ่งอะนะฮะ ตอนนี้โลกสี่แล้วผมยังเล่นสบายอยู่เลยครับผม ก่อนที่เราจะไปทดสอบนะ เดี๋ยวผมให้ดูของนิดนึงนะฮะ ในพลังโจมตีผมอยู่ที่พันสี่นะครับผมนะนอกนั้นก็ นิดหน่อยนะฮะ อาวุธผมเล่นเป็นอันนี้นะครับผม เป็นสายยิงธรรมดานะครับ ถ้าใครไม่มีอาวุธนี้นะฮะก็เป็นตัวนี้ก็พอได้นะครับผม แต่อันนี้ต้องเข้าไปแบบว่ายืนประชิดมากๆนะครับผม แต่จะไม่ดีเท่าธนูดำอันนี้นะครับ ธนูลัสนี่คือแบบ มันเหมาะสำหรับสายยิงธรรมดามากๆนะครับผมนะฮะ อันนี้พอใช้ได้นะ แต่ไม่ดีเท่าอันนี้นะครับผม damage ต่างกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม อันนี้ต้องแทบจะไปยืนติดตัวแล้วยิงเลย เพราะว่าถ้ายิงออกไปเนี่ยลูกธนูต้องโดนภายใน ศูนย์จุดสาม วิครับ ถ้าไกลเกินเนี่ยมันจะเบาลงครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าอยู่ใกล้เนี่ยมันจะแรงขึ้นนะฮะตามคำอธิบายเขานะ แต่ผมใช้ลัสนะครับผม ธนูนี้คือแบบดีมากๆนะครับ ยิงจะแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าเราจะเป็นสายยิงธรรมดานะครับ มาคุยเรื่องของ อาติแฟ็ค นะฮะ อันนี้แนะนำนะครับ ตอนนี้ผมแนะนำเป็นเซตของ เอ่อ สอง Martial Art นะฮะ แล้วก็สอง Berserk นะครับผม สำหรับผมนะ นะ ผมเล่นชุดนี้นะครับผม โดยออฟหลักๆที่ควรหาเนี่ยคือออฟโจมตีครับผม แต่ว่ามันจะมีท่าใช่ไหมครับ เราสามารถเสก Os ได้นะฮะจะเห็นว่าผมจะมีอันนึงที่ผมใช้โบนัสไฟฟ้านะครับผมเนี่ยทำให้ Os เราตีแรงนะครับผมคือออฟรองอ่ะถ้าเราสามารถหาโจมตีได้ก็แนะนำนะครับผมแต่ว่าพอดีผมอ่ะไม่ได้ซีเรียสนะครับผมเน้นออฟหลักก่อนนะฮะอันนี้ใครจะเน้นเป็นทางโจมตีก็ได้นะทุกคนแต่ผมเนี่ยมา combo กับ Os นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูว่าผม combo ยังไงนะครับเนี่ยผมจะใช้เป็นความเสียหายไฟฟ้านะฮะอันนี้ช่างมันนะฮะเอาอะไรก็ได้ใส่ไปก่อนเชื่อผมเน้นตัวนี้ครับผมเน้น Attack อันนี้ครับผม นะฮะเห็นป่ะอันนี้ผมบวกไปสิบสี่แล้วฮะอันนี้มีโจมตีธรรมดาเองเห็นไหมมันควรจะโจมตีเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่ผมไม่ได้ซีเรียสกับบวกแล้วนะฮะเน้นอันนี้ครับผมนะฮะประมาณนี้นะครับ ใครจะเล่นเซตอื่นก็ได้นะแต่เซตนี้คือผมลองใช้มาแล้วนะว่ามัน work มากๆนะครับผมมาดูกันนะว่าผมทำไงนะต้องบอกก่อนเลยว่ากลุ่มดาวเนี่ยผมปลดล็อกหมดแล้วนะครับเป็น main ผมนะฮะตัวนี้นะแล้วก็ผม up skill ไประดับหนึ่งแล้วครับผมนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ up เพราะว่าหาหนังสือไม่ได้นะฮะ ขี้เกียจไปฟาร์มนะครับผมนะฮะ คือมันดีมากๆนะครับผม ใครที่ได้มาไม่ต้องเสียใจนะครับใครได้ตัวนี้มาเยอะๆโอ้โหโคตรกำไรครับผมนะฮะมาเรามาดูของกันหมดแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมจะทำ combo พื้นฐานให้ดูนะครับนะฮะ combo พื้นฐานเราก็คือว่าตัวที่จำเป็นที่ต้องมีในทีมคือตัวที่ทำ damage น้ำครับผมในกรณีนี้นะครับผมใช้บาบาร่านะครับในการทำ damage น้ำนะให้ศัตรูติดน้ำนะแล้วก็ใช้ Os ยิงนะฮะผมทำให้ดูนะอันนี้จะง่ายๆนิดนึงนะครับผม ตัวที่สำคัญมีแค่สองตัวครับตัว main นะนอกนั้นอะไรก็ได้ครับผม เริ่มจากการเสกน้ำก่อนนะฮะ นะฮะแล้วก็ ใช้น้ำนะครับ combo กับ Os นะครับผม เราแทบไม่ต้องยิงเลยนะครับใช้บาบาร่าเนี่ยเสกน้ำครับผม เห็นไหมฮะ อันนี้คือเราใช้ Os ยิงนะครับจะสังเกตว่า damage เมื่อกี้คือมันแรงมากๆนะทุกคนนะฮะอาจจะว่ามันเอ้ยง่ายไปหรือเปล่าเอออย่าลืมนะฮะนี้โลกสี่แล้วนะครับ นะฮะ ผมใช้ตัวนี้นะครับแทบไม่ได้ยิงเลยนะทุกคนนะฮะ คือมันเป็น ดี พี เอส ที่ดีมากครับผมใครเอามาเล่นเป็น support ก็ได้นะแต่ว่าผมมองว่าเนี่ยเป็น main ดี พี เอส ได้เลยครับนี่คือ main ผมจริงๆนะนะฮะ เทคนิคผมก็คือเนี่ย ตัวโล่ผมก็ไม่เสียเวลาตีนะครับผมให้ Os ช่วยตีทีละ สองพัน หนึ่งพันหกร้อย เห็นปะ เนี่ยให้ Os อยู่ข้างหลังนะครับแล้ว Os ก็จะยิงเรื่อยๆถูกปะ นะฮะ Os จะยิงเรื่อยๆครับแม้ว่าโล่หันมาทางเราก็ตามเนี่ย สบายไหมฮะ แล้วเงี้ยผมเปิด ulti ใส่เลย คือให้ใช้แยกกันนะครับสำหรับ Os นะฮะ คือ ulti มันก็จะเสก Os เหมือนกันนะฮะเนี่ยผมเรียกมาข้างหลังปุ๊บ มันติดน้ำครับผม Os ยิงตายผมไม่ต้องเสียเวลาตีโล่แตกนะครับมาอันนี้อาจจะดูง่ายไปใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูถึงตัวที่มันยากกว่านี้แล้วกันนะครับ Rune Hunter ครับผม อันนี้เลเวลหกสิบเลยนะฮะ Rune Hunter เลเวลหกสิบนี่ผมว่าก็น่าจะไม่ธรรมดานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรา warp ไปดูตรงนู้นกันนะครับมาครับก่อนที่เราจะไปลองเอ่อ Rune Hunter นะตรงนี้จะมี Rune Guard พอดีนะครับเดี๋ยวผมลองกับ Rune Guard ให้ก่อนนะฮะตัวปัญหาของผู้เล่นใหม่หลายๆคนนะครับผมที่จะต้องเล็งตายิงนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า combo สายฟ้านะฮะ Os แล้วก็น้ำของบาบาร่าเนี่ยนะฮะ เป็นยังไงนะถ้าใครมีโมนานี่มันคือดีมากนะครับจะได้ใช้ Fischl ยิงได้ตลอดนะครับแต่ผมไม่มีไงนะฮะผมจะใช้ตัวนี้นะครับ นะฮะแล้วก็เปิดกาใส่ครับแล้วก็บาบาร่า combo น้ำนะฮะ พอน้ำหมดก็วางเรื่อยๆครับผมอันนี้เลเวลหกสิบนะทุกคนสังเกตเลเวลหกสิบนะฮะ สังเกต Os ผมตี Os ผมตีทีละพันกว่านะฮะ นะฮะ แล้วพอ Os หมดเนี่ยอาจจะยิงเพิ่มไปก็ได้นะครับผม หรือจะยิงธรรมดาอย่างผมก็ได้นะมันก็แรงเหมือนกันนะฮะ ยิงทีละสามร้อยเห็นไหม เห็นไหมครับ ไม่นานนะครับคือ Rune Guard มันอึดมากครับผมมันยิงธรรมดาจะเห็นว่ามันเบานะฮะก็เลยใช้สายฟ้าอะไรจะแรงกว่านะครับผม แล้วไอ้พวกแก๊งเนี้ยครับง่ายมากครับผม มาถึงก็ วางใช่ไหมฮะวางสายฟ้า นะฮะแล้วก็พยายามแจกน้ำให้ทั่วถึงนะฮะ เพราะว่า เวลาแจกน้ำทั่วเนี่ยเวลา Os ยิงอ่ะมันจะ combo กระจายไปหาตัวอื่นด้วยครับ นะฮะ ด้วยความที่มีธาตุน้ำไงมันจะช็อตไปหาอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยครับ คือมันค่อนข้างที่จะเคลียร์ทุกอย่างไวมากครับ ไอ้พวก timing event อะไรเงี้ยที่แบบการ challenge แบบ ใช้เวลาต่ำๆเนี้ยนี่คือ Fischl นี่คือแบบตอบโจทย์มากๆนะมาถึงตัวที่ผมจะมาให้ดูแล้วนะครับ Rune Hunter นะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่เก่งมากนะทุกคน ผมจะใช้ combo แค่นี้ฮะ ไม่ยิงด้วย Fischl เลยนะฮะใช้ Os ยิงเห็นไหมฮะ Os ตีทีละมีพันเจ็ดเห็นไหมมี เลขเท่าไหร่เนี่ยพันเจ็ดนะฮะ นั่นคือแบบ โกงมากอะทุกคน นี่ฮะแล้วก็ย้ำไปนะครับผม เมื่อกี้ทำไมโดน Caps Lock <laughs> เห็นไหม แทบไม่เสียเลือดเลยนะครับสังเกตนะครับว่าเมื่อกี้ Rune Hunter เราเลเวลค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าเราก็ยังเล่นได้สบายๆนะนี่คือสบายมากนะทุกคนผมไม่ต้องมานั่งเลงรอชาร์จนะผมยิงนะ combo กับบาบาร่านะแล้วก็ใช้ Os ยิงอย่างเดียวนะครับถ้าใครมีโมนานะครับมันจะเป็น combo ที่เทพมากเลยนะครับเพราะว่าโมนามันกางร่มน้ำได้ใช่ไหมคือมันจะเปียกตลอดเวลาครับใครที่มาอยู่ในรัศมีนะครับผมดังนั้นเราสามารถให้ Os ยิงไปแล้วทางตัวหลักของเราเนี่ยก็จะได้ยิงธนูไปด้วยนะครับสำหรับตี้นี้นะครับผมข้อดีก็เห็นไปแล้วนะแต่ข้อเสียก็คือว่ามันจะแพ้น้ำแข็งมากๆครับผมผมเลยเอาเซียนหลิงนะครับเข้ามาละลายพวกเกาะน้ำแข็งนะครับคือเราจะตีน้ำแข็งไม่เข้าเลยครับในตี้เนี่ยนะครับผม Os มันก็ช้าครับในการที่จะละลายเกาะน้ำแข็งอ่ะ ดังนั้นการที่มีธาตุไฟตัวหนึ่งมาช่วยละลายเกาะน้ำแข็งเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะครับผมก็เลยเลือกเซียนหลิงนะครับเพราะว่าหมีของเขาเนี่ยมันดีมากๆนะครับผมในการที่จะแบบละลายเกาะน้ำแข็งนะครับมาจะตี Rune Guard ให้ดูอีกตัวหนึ่งนะฮะ Rune Guard ตัวนี้ ที่เราสามารถทำ combo แบบว่าไม่เสียเลือดได้เลยนะครับผมนะฮะผมเล่นประจำนะครับผมฟาร์มของไวมากนะฮะนี่เลเวลหกสิบนะฮะ เนี่ย Rune Guard นะครับเข้าไปใกล้ๆครับอย่าให้เขายิง missile ครับผม ให้เขาตบตบเรานะฮะ วิ่งย้อนไปนะครับผม นะฮะ พอ Os หมดเนี่ยจริงๆเรา ulti อีกรอบก็ได้นะเนี่ยถ้ามี ulti อีกรอบเนี่ย แป๊บเดียวตายครับเพราะว่า ulti เนี่ย Os ก็จะออกมาต่อนะฮะ คือมันเป็น combo ที่ง่ายมากทุกคนคือมันไม่ต้องเสียเวลามาวิ่งหนีไปมาหลบ missile วุ่นวายไปหมดนะครับนี่คือการเล่นแบบอย่างง่ายนะครับที่คนเล่นใหม่เอาไปเล่นตามได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับปั๊มโจมตีนะครับ มาดูตัวนี้นะครับมันล่องหนใช่ไหม นี่ครับ Os ยิงได้ครับผมและช่วงที่เรายิงไม่ได้เนี่ยนะเราอาจจะยิงใส่ Os ก็ได้นะครับเพราะว่า สายฟ้าใส่ Os เนี่ยเขาจะพ่นสายฟ้าลงมาอีกทีหนึ่งนะฮะ เนี่ย เขาจะรู้ว่าตัวอยู่ไหนไง คือเรามองเห็นแหละแต่ว่ายิงธรรมดามันยิงไม่ได้ทุกคน นะฮะ
I must leave no stone unturned.
อ้าวไปไหนแล้วพี่ ยิงธรรมดาดูเนี่ยยิงใส่คนเนี่ยแรงมากเห็นไหมฮะเมื่อกี้โกเลมเรายิงแค่สามทีร้อยแต่ผมยิงคนเนี่ยยิงดอกละพันนะครับพันหกใช่ป่ะเมื่อกี้ยิงธรรมดานะทุกคน มันแรงมากเลยนะครับ คือมันเป็นอะไรที่ไวมากๆครับผมลองไปเล่นตามดูได้นะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะมาอีกสักตัวหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมจะไปล่าบอสให้ตัวนี้วิ่งไวใช่ไหมฮะ เหมือนเดิมครับผมเสกน้ำก่อนนะฮะพอเปียกชุ่มแล้วเดี๋ยวเสร็จเรานะฮะเปียกชุ่มแล้วเขาจะโดดใส่หนึ่งทีนะฮะ เนี่ยครับช็อตอย่างเดียวช็อตฮะช็อต เรียบร้อยครับ Os ตีตายนะครับคาที่เลยนี่เรียกว่าอะไรห้าสิบหกนะฮะมาดูตัวนี้แล้วกันมันธาตุสายฟ้าครับผมคือผมเคยทำคลิปเป็นในไลฟ์แล้วแหละแต่ว่าอันนี้จะเล่นให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะฮะมาลองตีครับตัวบอสสายฟ้ากันนะครับผมข้อดีของการใช้ธนูครับคือยิงธรรมดามันเป็นธาตุธรรมดาเป็น normal อ่ะมันไม่มีธาตุอ่ะมันเลยไปได้ทุกที่ครับแต่มันก็เป็นข้อเสียด้วยเพราะว่าการ combo ธาตุอ่ะต้องเล็งทุกครั้งถูกปะต้องมาเล็งทุกครั้ง
Decree.
เนี่ยต้องมานั่งเล็งเนี่ยมันเสียเวลาถูกไหมครับมันไม่คุ้มครับทุกคนที่เราจะมาต้องแบบนั่งเลงเพื่อแบบโอ๊ยถ้าอย่างเงี้ยจะเล่น combo แบบถาวรอะเล่นลิซ่าดีกว่าครับเพราะว่ามันใช้เวทไงยิงทุกนัดเป็นแบบธาตุเลยครับ
Steady as.
ตัวนี้เป็นธาตุสายฟ้าใช่ป่ะ แต่ว่าผมเนี่ย จะยิงธรรมดาครับผม เอาเซียนหลิงมาด้วยก็ได้นะฮะ สังเกตว่าเนี่ยรอบเดียวเนี่ยผมช้าไปนิดนึงครับลดไปเยอะแล้วนะ นะฮะ ผมก็จะเอาตัวอื่นมารับ damage นะฮะ ยิงธรรมดาครับทุกคน ยิงให้ครบครับห้าดอก หกดอกเนี่ย แล้วเอาตัวอื่นมารับ damage นะครับผมใช้โนเอลนะฮะ หลอกปะเนี่ยหลอกปะเนี่ยหลอก ตัวนี้ยิงได้นะครับผม สังเกตว่าเนี่ยยิงทีละพันหกอ่ะทุกคนมันไม่ต้องเล็งยิงเลยครับผม นะฮะ อันนี้คือทำไงวิ่งเข้าไปครับ เอาออกมา คือถ้าคนเล่นเอ่ออะไรนะ แอมเบอร์ต้องเล็งยิงใช่ไหมทุกคนมันเสียเวลาครับ เกือบตายอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคพอดีเลย ตาย หลอกเหรอ หลอกเหรอ ตาย เนี่ยผมไม่ต้องมานั่งเลงยิงเลงชาร์จครับผมนะฮะแต่นี้ต้องใช้เซียนหลิงนะฮะต้องปิด damage นะครับผม สายฟ้ามันจะทำตรงนี้ไม่ได้ครับข้อเสียของมันครับ เรียบร้อยครับผม คือมันเป็น combo ที่เล่นง่ายครับยิงธรรมดาก็ได้ครับเล่น combo กับน้ำของบาบาร่าหรือว่าใครมีโมนาอย่างที่บอกก็เล่นได้นะครับผมนะเนี่ยแหละครับคือข้อดีของ Fischl ทำไมผมรู้สึกพูดแล้วขัดปาก Fischl ฟังอีกทีดิ
Fiscal.
Fischl <laughs> ทำไมรู้สึกอ่านยากเหลือเกินนะมันภาษาอะไรเนี่ยนะใครที่ยังไม่เคยปั้นจริงจังนะและหาตัว damage อยู่นะครับปั้นได้เลยนะครับผม ไอดีผมอ่ะไม่มีตัว damage ที่ที่ว่าดีกว่านี้ผมมีแค่นี้นะครับผมนะฮะ อย่างเวนตี้มันก็ไม่ใช่ damage ถาวรนะทุกคนนะฮะ อีกอันหนึ่งที่น่าเล่นก็จะเป็นลิซ่ากับเอ่อบาบาร่านะเล่นคู่กันได้นะครับผมให้บาบาร่าวางน้ำลิซ่าออกมาตีสี่ทีแล้วก็ไปวางน้ำใหม่อะไรเงี้ยครับทำวนไปนะก็จะเล่นง่ายในช่วงแรกนะครับผมนะใครที่มี Fischl แล้วก็เล่นได้นะครับผมอย่างผมเนี่ยเล่นง่ายเลยนะฮะอีกสองตัวเป็นอะไรก็ได้ทุกคนแต่ผมมันเลือกที่จะเอาโนเอลมาแทงนะเพราะว่าตี้เนี้ยข้อเสียของมันคือ Fischl เนี่ยบางมากนะครับผมพลังป้องกันน้อยมากนะทุกคน นะฮะ เนี่ยไม่ได้ใส่ของออฟป้องกันเลยขนาดเลเวลเจ็ดสิบแล้วเนี่ยดูดิผมก็เลยเอาบาบาร่ามาคอย heal support นะครับมีท่า heal ที่เป็นท่าตัว E เนาะและตัว Q ก็เป็นท่า heal อีกอันนะแล้วก็ยังมีโนเอลมาคอย heal ด้วยครับเวลาที่เอ่อ heal ไม่ทันนะเวลาต้องการแท้งหรือโดนนัวนะฮะเราจะใช้โนเอลกลางเกาะแล้วก็ตีเพื่อ heal ตัวอื่นได้ด้วยนะครับผมเนี่ยคือข้อดีของมันนะฮะ อ่านั่นแหละที่นี้ผมว่ามันสมบูรณ์มากนะ perfect มากนะครับแต่ว่าถ้าผมเปลี่ยนเซียนหลิงเนี่ยเป็นตัวที่ทำ damage ไฟได้ไวๆแบบนักเวทไฟอะไรเงี้ยผมจะรักกว่านี้นะฮะคืออันเนี้ยผมยอมรับเลยว่าเวทไฟผมมันน้อยไปนะแต่ถ้าผมมีดีลุกอ่ะ ผมว่าจะเอามาแทนเอ่อโนเอลได้นะครับผมยอมที่จะเสียตัว heal ไปนะครับเพราะว่าใช้ดีลุกอ่ะมาแทน damage ไฟไงแล้วจะเอาสายฟ้าลงอีกตัวหนึ่งครับจะได้ใช้ Os ได้บ่อยๆอะไรเงี้ยครับผมนะฮะเนี่ยคู่นี้มันจะทำให้ชาร์จพลังงานไฟฟ้าไวขึ้นใช่ปะสังเกตว่าตี้ผมอะผมไม่ได้สนใจปฏิกิริยาธาตุเลยนะครับเพราะว่าธาตุสายฟ้ามันชาร์จ ulti ไวเฉยมั้งนะฮะมันไม่ได้คุ้มขนาดนั้นอะ
I hear the voice of fate,
ทุกคน ผมว่าผมเอาตัวที่มันใช้งาน
speaking my name in humble.
ได้จริงๆดีกว่านะครับใช่ไหมการสั่งพร้อมของธาตุของสายฟ้าสองอันเนี่ย นะฮะ สายฟ้าสองอันนี่ครับลดการติดน้ำลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ถ้าใช้ overload หรือชาร์จไฟฟ้ามีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะ drop อนุธาตุนะก็คือว่าจะใช้ธาตุได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับผมนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ทุกๆห้าวิก็จะชาร์จ ulti แบบไวสุดๆนะครับผมเล่นกับลิซ่าอะไรเงี้ยก็จะชาร์จ ulti ได้ไวมากๆนะเพราะว่ามันเป็นตี้สายฟ้าไงแต่ว่าผมว่ายังไม่คุ้มอ่ะถามว่าเอาเลเซอร์มาแทนได้ไหมได้ครับแต่ว่าถ้าถามคู่นี้นะ ถามคู่นี้นะผมเล่นตัวนี้ดีกว่าครับเพราะว่าผมได้ฮิวไงผมได้แท้งจริงจังเลยเวลาโดนนัวเนี่ยคือโนเอลมันช่วยได้เยอะมากครับผมนะฮะก็สำหรับน้อง Fischl นะฮะประมาณนี้แล้วกันนะผมไปเล่นตามกันได้นะฮะก็ลองดูนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางในการเล่นที่ง่ายขึ้นของหลายๆคนนะครับผมนะใครที่มีตัวดีกว่านี้ก็ประยุกต์ใช้กันเองแล้วกันนะครับสำหรับนี้ไปก่อนนะฮะไว้พบกันใหม่ Genshin Impact คลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะสวัสดี เก๊กเชียว